สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮาเปลี่ยนบรรยากาศจากเบิงอเมริกันบรามันนะครับเบิงลูกผสมอ่ามาเบิงสายเนื้อสายพันธุกรรมสายแห่งกำไรครับพี่น้องมื้อนี้ มาอยู่ที่กิตติศักดิ์ฟาร์มนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มาเบิงงัวแกรนด์แชมป์นะครับอีกหนึ่งสาวลงสนามประกวดมาหลายสนามครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นมีทายาทออกมาแล้วครับพี่น้องทายาทออกมาแล้ว ก็ถือว่า นะถือว่าเป็นความโชคดีของเพิ่นได้ตัวเมียพร้อมครับพี่น้องนะครับถือว่า หลายท่านก็ติดตามอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่เบิ่งคลิปกันมาตลอดนะครับวันนี้เดี๋ยวผู้จาทักทายกับเจ้าของคอกเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอานะครับผมแนะนำซื้อฟาร์มจักหน่อยนะครับ
อ่า จี ที เอส ฟาร์มหรือกิตติศักดิ์ฟาร์มครับ
ครับผม จี ที เอส Farm หรือกิตติศักดิ์ฟาร์มนะครับที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านใดครับ
ครับผม บ้านคำแฉครับ
อ่า
ตำบลแว้ง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเบอร์โทรฟาร์มนะครับ
ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สาม เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง
ครับผม add ไลน์ได้เบอร์นี้เลยได้อครับพี่น้อง Facebook กับกิตติศักดิ์ฟาร์มภาษาไทยเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับพี่น้อง เอานะครับหลายท่านก็อยากรู้จักชื่อเสียงเรียงนามอ่านะครับแม่เพิ่นนะครับตัวนี้ชื่อน้องยังก็ครับผม
น้องลิซ่าครับ
น้องลิซ่านะครับผมอ่านะครับดีกรีแกรนด์แชมป์สนามใดครับผม
เอส จี ครับโคราชครับ
เอานะครับห้วยแถลงเนาะแกรนด์แชมป์ที่ห้วยแถลงปีที่แล้วครับพี่น้องนะครับอ่าก็เป็นแกรนด์แชมป์ของลูกผสมบีฟมาสเตอร์เนาะ
ครับครับ ครับผม
อ่านะครับเป็นบีฟมาสเตอร์นะพี่น้องนะครับบีฟอ่านะครับแม่เพิ่นเป็นอ่าแองกัสเนาะหรือแบงกัส
ครับผมแม่แมงกัดครับ
แม่เป็นแบงกัสนะครับผมเอานะครับผมนี่แหละครับ เอาได้จักถ้วยจักสนามแล้วครับผม
ได้ห้ารางวัลแต่สองแกรนด์แชมป์ครับ
สองแกนแชมป์อีกแกนแชมป์หนึ่งอยู่สนามใดครับ
อยู่สนามเทคโนโลยีสุรนารี
เอานะครับอีกแกนแชมป์หนึ่งยุสุรนารีนะครับผมอ่าเป็นถ้วยพระราชทานเลยเนาะ อ่าหนึ่งถ้วยพระราชทาน สองแกรนแชมป์นะครับผมอ่าได้ทั้งหมดห้าถ้วยครับแล้วที่เหลือก็เป็นถ้วยรองๆลงมานะครับตอนนี้มีทายาทออกมาแล้วครับพี่น้องอ่าน้องอะไรครับผมลูกสาวเพิ่น
น้องเลยา
อ่าน้องเลยานะครับผมอ่าลูกสาวของพ่อ
บับบ้าห้าศูนย์เจ็ด
อ่าบับบ้าห้าศูนย์เจ็ดครับพี่น้องนะครับผมนี่ครับ อี เอ็ม เอส บับบ้าห้าศูนย์เจ็ดนะครับได้จักมือแล้วครับคลอดนี่
หนึ่งเดือนกับสิบวัน
อ่าหนึ่งเดือนกับอีกสิบมือครับพี่น้องนี่แหละครับเอานะครับเดี๋ยวส่งเข้าสนามประกวดกำลังสีส่งเขาฝึกทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับผม
อ่าส่งไปอยู่น้ำกันครับพี่น้องเอามาเยี่ยมมาชมนะครับผมมีผลงานแล้ว เอาสองแกรนด์แชมป์หนึ่งถ้วยพระราชทานนะครับกับอีกหลายรางวัลครับพี่น้องรวมๆห้าหกรางวัลก็ว่าได้ นะครับที่กิตติศักดิ์ฟาร์มเด้อครับพี่น้องพันธุกรรมดีๆใครอยากได้เลี้ยงนะครับอยากได้บีฟมาสเตอร์นะครับเบอร์นี้ก็มีแม่ ทองบีฟเนาะแม่แม่ผสมบีฟไว้แล้วก็มีชาโลเล่นะครับใครสนใจที่กิตติศักดิ์ฟาร์มครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มสายเนื้อสายพันธุกรรมนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปชมกันอีกหนึ่งสาวน้อยครับพี่น้องมีสาวน้อยบีมาเตอร์หลายท่านอยากได้ไปเลี้ยงเดี๋ยวไปชมกันก็ถือว่าเกรดเพื่อนที่ฝึกเข้าสนามประกวดเลยนะครับฟาร์มนี่ขึ้นซื้อฝึกนะครับงัวเพิ่นมีชื่อเสียงหลายท่านเห็นในสนามประกวดอ่าอยากเห็นผลงานการส่งลูกพามาเบิ่งหน่อยเด้อครับพี่น้องบาวที่พามาเบิ่งแล้วนะครับนี่ครับสวยๆเลยเพิ่งได้เดือนเดียวครับพี่น้องมาดีเลย อี เอ็ม เอส บับบ้าห้าศูนย์เจ็ดนะครับบวกกับแม่เป็นลูกของ
เจอาแบ
เจ อาร์ แบครับบวก เจ อาร์ แบครับพี่น้องเอานะครับใครจะได้ไปเลี้ยงเดี๋ยวไปเบิ้งครับยาวๆเลยเหมือนนี้เฮาจะจบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผมเอาครับผมมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับผมเอาหลังจากเบิ้งแม่ลูกสวยๆแล้วมื้อนี้มีสาวน้อยครับพี่น้องนะครับผมกับเป็นแบรนด์ของพี่กิติศักดิ์เองครับพี่น้อง จี ที เอส ศูนย์สอง นะครับผม ซี หนึ่ง นะครับเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้กี่เดือนแล้วครับพี่
ตัวนี้แปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับลูกสาวพอได้หรอครับ
อ่าลูกสาวพ่อพีนาเคิล
อ่าลูกสาวเจ้าพีนาเคิลนะครับผมอ่าเจ้าพีนาเคิลถือว่าโครงสร้างนะครับผมการแสดงออกพันธุกรรมนะครับมาดีเลยครับพี่น้องนะครับเลี่ยมตัวดี
ครับ
เอาตัวนี้สิปั้นประกวดนะครับผมเพิ่นว่าสิส่งเขาโรงเรียนอยู่ป่ะครับ
ครับผม ส่งครับ
เอานะครับถ้าว่าให้เขาโรงเรียนอ่านะครับไผเบิ้งคลิปแล้วชอบอยากจะเอาไปเลี้ยงนะครับอ่าวันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอามาซี่หนึ่งนี่เพิ่นเอาไว้ทับปั้นอ่าล่องอยากจะไปเดินสนามประกวดนี่จะเปิดฤดูกาลนี่ก็ประมาณอ่าพฤศจิกาท่านว่าไปนี่แหละพี่น้องเปิดฤดูกาลงานประกวดลูกสาวของเจ้าพีนาเคิล
ครับผม
นะครับผมอายุ
แปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับอ่าเกิดจากแม่
เซลลี่
ชาโลเล่นะครับเนาะเอาตัวนี้เกิดจากแม่ชาโลเล่ผสมกับเจ้าบีฟมาสเตอร์นะครับตัวนี้เบิ้งครับพี่น้องให้เบิ้งโครงสร้างเบิ้ง
ครับผม
ถ่ายนี่ครับเพิ่นก็มาจดเป็นซี่หนึ่งแล้วพี่น้องครับเบิ้งเลี่ยมโตมาดี นะครับ นี่กระดูกกระเดี่ยวคอขาดีหลายท่านว่างัวประกวดเพิ่นคัดอย่างแน่นะครับตัวนี้มักจังไดครับผู้เลี้ยงเนี่ยเอาสิ่งที่มักเลย
อ่า ชอบบรรทัดหลังก็ตรง
อ่าบรรทัดหลังครับพี่น้องเส้น
อ่า กระดูกโครงสร้างเขาใหญ่
นี่ครับ มาดีนะครับ
เหลี่ยมตัวดีครับ
โอ้ซี่หนึ่งปรับมาได้ขนาดนี้ว่าธรรมดาเลยพี่น้องนะครับเลี่ยมดีกิติศักดิ์ฟาร์มนี่ก็ขึ้นซื้อแล้วครับพี่น้องงานประกวดทุกสนามนะครับผมแม่ลูกคู่แรกกันอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับผมก็ได้แกรนด์แชมป์แล้วครับแล้วก็อีกหลายๆถ้วยนะครับหลายๆสนาม มีราคาบ่ครับสาวน้อยตัวนี้ขันมักถ้าอยากได้ไปเลี้ยงซี่หนึ่งซ้ำนี่หลายเป็นไดนี่ครับ
อ่ะ อ่าเปิดไว้แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าครับพี่น้องแปดหมื่นห้าครับพี่น้อง ราคาก็ถือว่าอ่านะครับในเกรดพันธุกรรมซี่หนึ่งนะครับกับพันธุกรรมโครงสร้างดีก็ถือว่าราคานี่ก็พอเอาไปเฮ็ดพันธุกรรมอยู่แหละครับพี่น้องมาต่อรองกันเอาอ่าเพจแม่บอกแม่พันธุ์ด้วยครับพี่น้องหลายท่านก็มาตีราคาว่าสิซื้อไปขาไปแกงมันบ่แมนครับพี่น้องนะครับอันนี้คือเฮาเว้าที่เรื่องของเอาไปเฮ็ดแม่บอกเฮ็ดแม่พันธุ์นะครับผมนี่ครับนุ่มหน่อยนี่ อ้าวเสือขาวเนี่ยมั้งครับเป็นคนฝึก เอานะครับเสือขาวนี่แหละพี่น้องเอ่อเกาเล่นอยู่กับเพิ่นสนิทกันนะครับผมก็ถือว่าลูกไส้นี่ก็ได้ใจพอนะครับเลี้ยงงัวนะครับก็มักน้ำมาเล่นมาฝึกมาจูงให้นะครับเอาต่อไปเดี๋ยวเบิ้งเปิดราคาเต็มรูปแบบใครอยากได้ชาโลเล่แม่ทองนะครับแม่แยกลูกเดี๋ยวแม่ลูกชาโลเล่สวยๆเดี๋ยวไปชมกันครับผม หลังจากชมพันธุกรรมนะครับดีๆนะครับเกรดประกวดนะครับหลายท่านก็อยากจะเลี้ยงแล้วครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บาวาที่ก็เลย มาหอดของหอดฟาร์มไปแล้วเดี๋ยวให้เพิ่นเปิดราคานะครับมีตัวสีแบงด้วยครับพี่น้องไผอยากได้งัวแม่ทองนะครับมื้อนี้ก็มีมาฝากนะครับแล้วก็มีแม่แยกลูกมีแม่ลูกสวยๆนะครับเป็นชาโลเล่แล้วก็เป็นแบงกัดนะครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งตัวแรกก่อนครับพี่น้องนะครับหลายท่านเบิ่งแต่ต้นคลิปแล้วก็เกิดนะครับความคิดและความชอบอยากจะลองเลี้ยงเบิ่งนะครับสายเนื้อนะครับเป็นวัวทางสายยุโรปนะครับก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมที่ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมเอานะครับเป็นพันธุกรรมที่ บ่มีขาดทุนหรอกพี่น้องนะครับเลี้ยงแล้วมีแต่ใหญ่ไปหนานะครับพันธุกรรมแบบนี้ มาเบิ่งตัวแรกก่อนเปิดราคานะครับตัวนี้เป็น ชาโลเล่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ชาโลเล่นะครับอ่าขาดฐานับก็เป็นชาโลเล่เลือดสูง
เลือดสูงครับ
อ่าเลือดสูงเกรดได้แล้วครับผมถ้าเทียบ
อ่าเลือดแปดสิบเจ็ดครับ
อ่าแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้อ่าฝึกเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับเพราะว่าเชื่องแห้งนะครับตัวนี้เชื่องแห้ง นะครับเป็นชาโลเล่เลือดประมาณแปดสิบเจ็ดเป็นงัวสาวทองแรกเนาะ
ท้องสองครับ
อ่าเป็นงัวทองสองนะครับพี่น้องเอกลักษณ์ของชาโลเล่นะครับผมเอาสำหรับผู้เลี้ยงนี่อ่าสังเกตจังไหนครับผมเบิ่งง่ายๆชาโลเล่ความเด่นของเขา
อ่า ดูหน้าดูปาก
ครับผม
ครับผม
เอาเรากับเรื่องเส้นหลังเนาะ
อ่าเส้นหลังมาด้านหลังครับ
นะครับเอานะครับสายนี้บ่มีตะหนอกแล้วพี่น้องอ่าเป็นงัวพันธุ์ยุโรปนะครับบ้านเฮาเอิ้นพันธุ์ยุโรปก็มาจากต่างประเทศนะครับนำเขามากับปรับปรับปรุงพันธุกรรมให้อยู่กับอากาศบ้านเฮาได้กับบ่ได้หอบได้เศร้าจนเกินไปเลือดแปดสิบเจ็ดนี่พ่อเลี้ยงนะครับผมก็อยู่ถ้าเกินนี่อาจจะหอบจักหน่อย เอานะครับสถานะตอนนี้ท้องไส้พอใดครับ
พ่อบุชเชอร์ครับ
ท้องเจ้าบุชเชอร์นะครับบุชเชอร์เป็นพอพันธุ์ของ พี แอร์ Farm นะครับตัวนี้เป็น บีฟมาเตอร์เนาะ
ครับผม
บีฟมาเตอร์นะครับผมกับเป็นสายลูกครึ่งนะครับบีฟมาเตอร์เป็นลูกครึ่งบรามันก็สามารถปรับพันธุกรรมลงไปอีกครับพี่น้องนะครับชาโลเล่ไซบีฟ นะครับท้องจะเดือนแล้วครับก็บูเชอร์
ท้องแปดเดือนนี้ครับ
ท้องแปดเดือนนะครับแปดเดือนนี้นะครับพี่น้องอีกเดือนหน้าได้คลอดแน่นอนเป็นท้องที่สองนะครับชาโลเล่กับส่วนสูงมาตรฐานชาโลเล่คือหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะโดยประมาณนะครับอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบแต่ว่าจุดเด่นของสายเนื้อนะครับผู้ผู้เลี้ยงสายเนื้อรู้กันดีคือหนึ่งนะครับเนื้อสันที่ยาวนะครับผมเนื้อเยอะ
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับสันยาวนะครับไขมันแทรกนะครับผมสไตล์บ่ว่าจะเป็นแบงกัสแองกัสชาโลเล่นะครับผมอ่าก็จะมีมันแทรกหรือว่าเป็นวากิว อ่าใครอยากเลี้ยงก็ศึกษาเบิ้งนะครับตัวนี้ใครอยากได้ด้วยครับพี่น้องงัวแม่ทองแบบนี้ทองแปดเดือนนะครับผมกับเจ้าบูเชอร์เป็นพอพันธุ์บีฟมาเตอร์นะครับผมจากอ่า พี แอร์ Farm เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับผม
เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับ
อ่าหกหมื่นกับอีกเก้าพันบาทนะครับผมมาเบิ่งตัวจริงนะพี่น้องงามนะครับผมอ่าในเกรดผู้เลี้ยงชาโลเล่ โครงสร้างดีนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแม่บล็อกถ้าเป็นชาโลเล่บ้านเฮาก็ถือว่าเป็นเกรด A เลยก็ว่าได้นะครับในราคา หกหมื่น กับอีก
เก้าพันบาทครับ
เก้าพัน บาทท้อง แปด เดือนกับเจ้าบูชเชอร์ซึ่งเป็นสายบีฟมาเตอร์กับปรับเลือดให้เพิ่นอยู่กับอากาศบ้านเฮาได้ปล่อยน้ำทงน้ำทาบ่มีหอบบ่มีเซาครับพี่น้องนะครับติดใส่กับ เจ้าบีฟมาเตอร์เข้าไปก็ถือว่าอีกหนึ่งแนวทางในการ breed นะครับผมแล้วแต่ผู้มัก นะครับจะใส่แองกัสนะครับจะใส่บีฟมาเตอร์ได้เบิดครับพี่น้องนะครับแล้วแต่ผู้ breed ออกมาเห็นจะได้ปรับปรุงให้เฮาดูแลเลี้ยงง่ายนะพี่เนาะนะครับผมกับปรับปรุงแล้วก็อยู่กับอากาศร้อนได้สบาย
ครับผม
นะครับผมอากาศร้อนบ่หอบบ่เซากินอาหารดีนะครับถ้าเพิ่นร้อนเกินไปเพิ่นหอบเพิ่นเซาก็บ่ค่อยกินอาหารสำหรับผู้เลี้ยงทางชาโลเล่หรือว่ากำลังศึกษาอยู่กับอ่าลองศึกษาเบิ่งนะครับพันธุกรรมหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสายพันธุกรรมแห่งกำไรนะครับผมสายนี้ก็ อยากเริ่มเลี้ยงงัวนะครับผู้ใดก็ ว่าตอนนี้งัวราคาลงนะครับแต่ว่าถ้าถามพี่จังน้อยนะครับแต่ชาโลเล่เป็นจังไดครับผมช่วงนี้
ก็ยังขายดีครับผม
ก็ไปได้เรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อยครับผม
เพราะว่ามันเป็นความต้องการทางด้านตลาดเขาเลี้ยงสายเนื้อก็เลี้ยงแบบนะครับผม
ครับผม
ส่งออกนอกได้ก
ครับผม
็ถือว่าเป็นสายพันธุกรรมสากลนะครับที่นิยมไม่ว่าจะเป็นส่งออกไปทางประเทศเพื่อนบ้านเฮากับมักชาโลเล่บีมาเตอร์แองกัสนะครับแบงกัสกับแมนนะครับผมเอานะครับตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับสนใจชาโลเล่ทองแปดเดือนตัวนี้ หกหมื่นเก้าพัน อ่าตัวต่อไปนะครับเป็นแบงกัสเนาะ
แบ่งกันครับ
อ่าไผ่มักแบงกัสเดี๋ยวไปชมกันครับผม เอาตัวที่สองครับพี่น้องเปิดราคานะครับใครอยากได้แบงกัสนะครับเมื่อกี้เบิ้งชาโลเล่ไปแล้วเดี๋ยวมาดูแบงกัสนะครับตัวนี้อ่าเป็นวัวที่แยกลูกเนาะ
แยกลูกครับ
อ่าเป็นวัวแยกลูกมานะครับผมส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบครับ
อ่าร้อยสี่สิบมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเนาะ
ครับผม
เอานะครับหลายท่านว่าแม่แยกลูกอ่าอยากเอาไปทับเอามักพอใดเดี๋ยวให้เบิ้งครับพี่น้องอันนี้ก็นมกับยังไข่อยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับนั่นไข่นี่นะครับเพิ่งแยกลูกมา เอาไก่พ่อผสมพี่น้อง จับสัตว์ดีๆจักน้อยมักพอใดเอาไปใส่เอาครับพี่น้องเป็นแบงกัดเลือดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าเรียกเจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้านะครับสูงร้อยสี่สิบเปิดไว้ที่
อันนี้หลังไมค์ครับ
อันนี้หลังไม่เนาะ
ครับผม
อ่าราคาอยู่อยู่หลักไหนเอาคร่าวๆเลย
ราคาอยู่ที่หลักสี่ครับ
อ่าลักซี่ครับพี่น้องนะครับลักซี่นี่แหละครับพี่น้องเอาใครสนใจก็ทักทายมาได้ด้วยครับพี่น้องตอนนี้เพื่อนโพสต์ลงเฟซไปก็มีคนถามมาหลายอยู่นะครับผมผมทายตอนนี้ก็ไผอยากจะได้ก็ลองโทรมาเช็คเบิ้งนะครับตอนนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงเจรจากันมักสนใจนะครับลักซี่ครับพี่น้องตัวนี้แม่แยกลูกแบงกัสเลือด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมเอาเป็นแม่แยกลูกตัวต่อไปนะครับเป็นงัวดำนะครับผมเป็นแบงกัสที่กันเนาะ
แบ่งกันครับผม
เป็นแบงกัสไปดูอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้เป็นแบงกัสนะครับแม่แยกลูก สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกนะครับมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว อันนี้ก็สำหรับผู้ชอบสบายกระเป๋านะครับตัวนี้ประกันที่ส่วนสูงร้อยสามสิบด้วยครับพี่น้องเพิ่งมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเป็นแบงกัสเลือดประมาณ
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าราคาเปิดไว้หลายไปได้ครับผม
อ่าเปิดไว้ยี่สิบห้าครับ
เปิดไว้สองหมื่นกับอีก ห้าพันบาทครับพี่น้องสองหมื่นห้านะครับสองหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้นะครับเป็นวัวอ่านะครับมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวแยกลูกมานะครับกับจังไปจับสัตว์ผสมเอาครับพี่น้องนะครับใครสนใจ สองหมื่นกับอีกห้าพันบาทต่อรองได้เนาะ
ครับผม
อ่าเป็นแบงกัสนะครับผมใครสนใจนะครับแบงกัสมาเยี่ยมมาชมได้นะครับกิตติศักดิ์ฟาร์มนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวมีแม่ลูกครับพี่น้องนะครับเป็นชาโลเล่กับลูกสาวเพิ่นนะครับเป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมใครสนใจก็เดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกนะครับเป็นคู่แม่ลูกคู่สุดท้ายครับพี่น้องนะครับเปิดราคาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาสำหรับสายเนื้อสายแห่งกำไรนะครับชมคลิปแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมแม่ลูกกันครับผมเอาครับผมมาเบิ้งคู่แม่ลูกชาโลเล่นะครับผมเอาลูกเป็นอ่านะครับเกิดจากพ่อแบงกัสเนาะ
ครับผม
แม่เป็นชาโลเล่เลือดประมาณเท่าไหร่ครับผมแม่เพิ่น
อ่า แม่เลือดห้าสิบครับ
เอานะครับเลือดห้าสิบนะครับผมอ่าเป็นบ้านเฮาเอิญมั่นเล่นี่แหละพี่น้องนะครับเอิญมั่นเล่นะครับอ่าใคร
ครับผม
อยากจะได้เป็นคู่แม่ลูกนะครับอันนี้ลูกสาวเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับลูกสาว
อ่าลูกสาวสี่เดือนกับสิบวัน
อ่าสี่เดือนกับอีกสิบวันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมอ่าเดินรอบตัวให้เบิ้งนะครับ อ่าพ่อชื่ออะไรนะครับพ่อเขา
พ่อเสากล้วยครับ
เจ้าเฉาก้วยนะครับพอพันธุ์แบงกัดเด้อพี่น้องเจ้าเฉาก้วยนะครับเป็นพอพันธุ์แบงกัด
ครับ ของโชคนิมิต
นะครับลูกแรกเนาะ
ครับลูกแรกครับ
อ่าลูกแรกนะครับเป็นพอพันธุ์จากโชคเนรมิตฟาร์มนะครับแม่กระทับเฉาก้วยไปแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าผ่านรอบแรกนะครับผมเป็นลูกตัวแรกด้วยนะครับแม่สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผม
อ่าโดยประมาณครับพี่น้องนี่นะครับแม่เลือดห้าสิบเป็นมันอ่ามันเล่บ้านเฮาเอิญมันเล่นะครับผมก็ออกมันเล่หลายเลยครับพี่น้องเบิ้งนะครับผมน้ำนมก็ดีนะครับเนื้อเต็มขนาดลูกกินนมกับบ่สุดครับพี่น้องเบิ้งนะครับเนื้อก็ยังเต็มคือเก่า ลูกสาวก็มาดีนะครับอันนี้ครับพี่น้องเป็นลูกเจ้าเฉาก้วยนะครับเป็นพ่อพันธุ์แบงกัสจากโชคเนรมิตฟาร์มเอาคู่นี้แม่ลูกนะครับเปิดไว้หลายไปนะครับผมพี่
อ่าคู่นี้เปิดไว้หกหมื่นเก้าครับ
อ่าหกสิบเก้าได้คู่แม่ลูกด้วยครับพี่น้องแม่ทับเรียบร้อยเฉาก้วยผ่านรอบแรกนะครับเดี๋ยวรอรอบสองก็กว่านี่ตัวทองได้ครับพี่น้องใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับมาเยี่ยมมาชมคอกที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านไหนครับผม
อ่าบ้านคำแช่ตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผมเบอร์โทรพี่นะครับ
ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สาม เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง
ครับผมเอานะครับ add ไลน์กับเบอร์นี้ได้เลยเนาะ
ครับผม
เฟซบุ๊กอยากไปติดตามอยากจะไปอัปเดตข่าวสารนะครับโพสต์เรื่อยๆครับพี่น้องใครอยากได้น้ำเพลินเพิ่งกับมีมากเขามาเพิ่งกับโพสต์ให้ชมนะครับเฟซบุ๊กสว่างได้ก็ครับ
ครับผม กิตติศักดิ์ฟาร์มครับ
กิตติศักดิ์ฟาร์มครับพี่น้องภาษาไทยผมเดี๋ยวผมคืนให้นะครับใครสนใจเป็นครูแม่ลูกเด้อครับพี่น้องอ่าสวยๆสาวหน่อยอ่าอ่านี่นะครับ พอพันเลี่ยมตัวดีนะครับนี่ครับนุ่มหน่อยอ่าสุดรอครับนี่นะครับ กำลังฝึกเอาไปทาจูงลงสนามนะครับผมนี่นะครับลูกไส้เพิ่น อ่าเรียนมาขอกมาฟาร์มกับมาจับงัวมาจูงมาฝึกนะครับกำลังเรียนรู้ที่จะจูงงัวเอานะครับจูงแม่เขาไปหาลูกเจ้าน้อยนะครับ นี่ครับให้เพิ่นจูงเขาไปเบิ้งคู่นี่หกหมื่นกับอีก
เก้าพันครับ
เก้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องมักแม่ทองมักแม่ลูกนะครับผมหรือมักแม่แยกลูกเอาไปทับเอากับทักทายมาที่กิตติศักดิ์ฟาร์มสำหรับมื้อนี้บ่าวว่าที่ก็ถือว่าได้รับเกียรตินะครับผมมาลองเปลี่ยนแนวมาเบิงสายเนื้อพันธุกรรมแห่งกำไรครับพี่น้องนะครับไผเลี้ยงก็หักนะครับเลี้ยงง่ายนะครับผมโตไวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุกรรมนะครับมักแบบใดนะครับผมก็ทักทายเบิงในคลิปนี้ ราคาต่อรองกันทุกโตรถส่งก็มีบ่ต้องกังวลนะครับเนาะ
ครับผม
รับประกันนะครับผมรับประกันเอกสารทุกอย่างครบใครสนใจก็ทักทายมาได้ฝากไว้อีกหนึ่งข้อหนึ่งฟาร์มทางอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดกิตติศักดิ์ฟาร์มนะครับวันนี้บ่าวอาทิตย์จากลาพี่น้องมาสำนีขอบคุณพี่หลายนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ